สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ อ่ะ วันนี้อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์การ์ดนะฮะ การ์ดหุ่นเชิดนะครับ ผมก็เพิ่งอัปเดตมานะ หก patch เลยนะนะ เยอะนะ หก patch อะ อ่ะ แชมเปี้ยนลีกคูณสองนะครับวันนี้ โอเค เป็นน่าจะใช้การ์ดคิตตันสุ่มนะ น่าจะเป็นใช้คิตตันสุ่มนะครับ อัญมณีใหม่มีไหม เดี๋ยวขอดูอัญมณีหน่อยนะ ว่ามันมีอัญมณีใหม่หรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับ อัญมณีเหมือนเดิม เป็นอัลบั้มการ์ดนะฮะ การ์ดหุ่นเชิด อ้าว ลืม ลืมดูความสามารถมัน เออ ดูความสามารถ skill ทีมเป็น skill บินด่วนนะครับ บินด่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะ เยอะมากนะฮะ คุมเต่าก็เยอะ เยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ที่ติดตัวมันก็คือเหมือนเป็นหมวกครับ หมวก หมวก speed นะฮะ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ คือโหดอ่ะ ใครได้ตัวนี้ไปโหดอ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อีเวนต์ยังไม่อัพเลย คิตตันยังไงเนี่ย อ้าว ผมจะแลกได้แล้วนี่หว่า <laughs> โอ้โห หมวก เช็ดเข้ ห้าพันคิตตัน <laughs> โอ้หมวกกูห้าพันคิตตัน ดาร์คินเน่น มีหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมอยากได้เลขามากเลยอะ หาไม่ได้จริงๆ นางเลขาเนี่ย น่าจะหาตัวนี้กับเอเรียลนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองหาดูนะฮะ แจ็คพอตห้าเพชรนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ผมว่าเปิดการ์ดคิตตันหาง่ายกว่าปะ <laughs> คุ้มนะเนี่ย ห้าเพชรอะ คุ้มอยู่นะ ห้าเพชร อืม คุ้มอะ ได้กองสมบัติด้วยอะ ผมว่าคุ้มกว่าแจ็คพอตอีกนะเนี่ย <laughs> ได้ยังไง ได้ น่าจะ น่าจะได้แล้วนะครับ อีก เจ็ดคิตตันป่ะ อีกเจ็ดคิตตันเนาะ โอเคได้แล้วฮะ มา เดี๋ยวเราไปลองเดินกันเลยดีกว่าตัวนี้ เดี๋ยวไอเอเรียลเดี๋ยวผมค่อยตามหาเนาะ ผมขออันนี้ก่อน เหลือยี่สิบสามคิตตันเลยอะ <laughs> หมวก ห้าสิบกิตตันคุ้มนะครับ ใครอยากได้หมวกก็แลกเอาเลย คุ้มมาก ผมต้องมานั่งอัพใช่ไหม เปิดแพ็กการ์ดอีกดีกว่าเนาะ แพ็กการ์ดไม่น่าจะพอ อืม สามสิบไปเลย อืม คุณได้การ์ดเอสด้วยฮะ นาน่าเอส อ่ะ อืม การ์ดคิตตันออกดีนะ แต่มันไม่น่าจะขายได้คูณสองนะฮะ โอเค หมดละ เต็มละ เดี๋ยวไปอัพกันดีกว่า น่าจะต้องเจาะสามรูเนาะตัวนี้ โหดอะตัวเนี้ย ตัวไหนซ้ำบ้างเนี่ย คู่รักเลยฮะ ซ้ำ เจาะแม่งเลย เล็กซี่มีเยอะแฮะ เอาเล็กซี่ดีกว่า สามตัวโอเค โอเค ยังดีนะที่ติดคูณอยู่อะ อีเวนต์นี้คุ้มนะฮะ โอเคเต็มละ ไม่คูณเลยฮะ ไปเปิดแพ็กการ์ดเพิ่มดีกว่าเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองขายการ์ดคิตตันดูนะว่ามันจะคูณสองหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะเลิกปรับนะฮะ คูณสองอะ มันบอกว่าเป็นบั๊กนะฮะ ขายแล้วคูณสอง <laughs> คูณอยู่ป่ะการ์ดคิตตัน อืม มันคูณหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อีเวนต์นี้ทุกคนน่าจะได้ไม่ยากเนาะ คิตตันมาออกดีอยู่นะ การ์ดเอสก็ออกดีนะ อ่ะ น่าจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองเดินสักตาหนึ่งแล้วกัน เต็มแล้ว โอเค ต้องเจาะรูให้มันไหมเนี่ยโหดๆอย่างเงี้ย เมื่อเลเวลสามสิบทุกครั้งที่บรรจุสตาร์ได้รับเงินเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮ้ย ไม่ต้องใส่ระฆังนี่หว่าตัวเนี้ย โคตรเกรียนอะ ไม่ต้องใส่ระฆังเลยอะ เฮ้ย บ้าไปแล้วตัวนี้ อย่างนี้ต้องจัดนะครับ ไม่ต้องใส่ระฆังเล่นด้วย <laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว อ่ะ คุมเต่าไปเลย คุมนะ ไม่ต้องใส่ระฆังเล่นอะ บัฟอยู่ได้กี่วันนะ สิบสามวันปะ ใส่เลยดีล่ะ อันนี้แล้วกันเนาะ อืม ใส่เป็นค่าก่อสร้างถูกไหม เพราะคุมเต่ามัน ผมใส่นี่ด้วย ค่าก่อสร้างถูกด้วย เหมือนแบบความรู้สึกของผมนะ ถ้ามันคุมเต่ามากอะ่ะ มันจะทอยว่าว เออ โอเคนะ พร้อมลุยแล้วตัวนี้ ไป ไม่ต้องใส่หมวก เสียดายนะหมวก หมวกเก่าออฟคุกกี้ อย่างแรกก็ต้องเป็นกล่องเลย ต้องมีเบิ้ลด้วยปะ อ่ะ เบิ้ล ใส่อะไรดีอะ บินด่วนไม่ต้องใส่ คือตัวนี้มันจัดจี้ได้ได้หลายอย่างมากฮะ บินด่วนไม่ต้องใส่ ราคาไม่ต้องใส่ ราคานี้จะเป็นบัฟนะฮะ บัฟช่วงอีเวนต์ หมีดีไหม เมืองคูน อะไรอย่างหนึ่งดีล่ะ น้ำหอมเหรอ อันนี้เหรอ แบบแปลแล้วกัน อ่ะ ไปดูแดนใหม่ดีกว่าเนาะ รับ cover แป๊บนึงนะ โอเค พร้อมนะ พี่น้อง ไปฮะ ลุย ดันหุ่นเชิดนี่มันต้องเล่นกับหุ่นเชิดปะ ไม่ต้องใส่บินด่วนอะ โหดนะ บินด่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อะ จะมีคนเล่นกับเราไหมน้อตานี้ ผมว่าหาคนเล่นด้วยยากแน่เลยว่ะ ไปแมปอื่นดีไหม แมปนี้คนเล่นมันเล่นยากปะ หาคนเล่นยากจริงครับ อ้าวเจอแล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ น่าจะรอดนะ มีออฟตัดนางฟ้าไหมเนี่ย มีตัดนางฟ้าด้วย แต่ว่าผมกลัวออฟอะไร ผมกลัวออฟตัดนางฟ้านะ คือมันโหดอะตัดนางฟ้า บินด่วนออกด้วยดิ เหมือนจะเล่นลายนั้นนะ โอ้โห ถอยแม่นมากอะ เมื่อกี้คือหมวกไม่ออกนะ มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ เขาชักเราป่ะหรือจะสุ่มสร้าง ไม่มีหมีด้วยนะ แจ่ม อื้อหือ ดวงโคตรดีเลย อ้าว นึกว่าได้เกาะ ตัวนี้โหดนะ ความคิดผมอะ ผมยังงงกับ skill มันอยู่เลยเนี่ย เนี่ย หมวกไม่ออกนะฮะ สามหลังเลยพี่ ไม่ออกอีก นี่ฮะ หมวกออกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อื้อหือ ไม่ออกสักอย่างพี่น้อง บินปะ รู้สึกว่ามันกระตุกนะเนี่ย ด่วนปะ ไม่ด่วนแฮะ ผมไปเอาลายนู้นดีกว่าปะ สำหลังออกว่ะ ผมเอานี้แล้วกันนะ เอาลายเลยแล้วกัน เคนเนียนหมวกออกดีนะ ซ้ำหลังออกรัวๆครับพี่น้อง แล้วผมสร้างไว้นี่ไม่เคยจะออกเลย เชี่ย บิน โคตร โคตรโชคร้ายอ่ะ โอ้แล้วหมวกมารัวๆอย่างนี้ใครจะสู้ได้ล่ะครับพี่น้อง ซ้ำหลังนี่ไม่น่าใส่มาเลยเนาะ ไม่ออกเลยอะ ทุเรศมาก ออกอีกยอมอ่ะ ชนะไปเลย เออ มันจะออกดีเกินไปแล้ว ลายนั้นก็น่ากลัวว่ะ ต้องไปตัดก่อนนะ อ่ะ ยังดี โอ้ กล่องบินออกด้วยฮะ บินด่วนไหมเนี่ย skill หรือผมเข้าใจผิดวะ ก็ skill บินด่วนนี่ว่ะ แต่ไม่ออกเลยฮะ บินด่วน <laughs> แต่มันดีนะ มันมี buff ระฆังอยู่อะ เขาตัดเรานะฮะ นางฟ้าเลยเหรอ <laughs> ผมกดคู่ดีกว่าวะ หรือจะ มัน มันเสี่ยงตกเก้าเนี่ย นั่นไง ถ้าเราไม่กดคู่นี่ตกเก้าแน่นอนฮะ อ่ะ มีดูดปะเนี่ย โอ้โห มีดูดอีก ตายตาย อ่ะ ผมสุ่มแล้วกัน อืม กดก็ได้วะ เผื่อได้แลกเมือง โอเค เจ็ดแปด อืม เอ้า กดผิดจะกดสร้างเมือง <laughs> ตายละ มั่วแล้วกันนะ กดผิดอะจะกดสร้างเมือง แมปนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นจริงนะ อันนี้ยอมรับเลย งงๆกับแมปเนี้ย เดี๋ยวต่ออีกสักสองเกมแล้วกันเนาะ มารัวๆฮะ เบิ้ลรัวๆ อืม เขาไม่ตกเมืองเลยอะ แม่นมาก อืม เสียวตกมากเลยเนี่ย เก้าเนี่ย โอเค หมวกออกนะอย่างนี้ อ่ะ ผมสร้างสองหลังดีกว่าวะ โอ้โห หมวกไม่ค่อยออกเลยอะ อ่ะ เกมกันก่อนแล้วกัน หมวกออกยากมากอะ ผมว่าผมเล็งลายนี้ดีกว่า มีเงินซื้อป่ะเนี่ย มีด้วยแฮะ ผมลองเบิ้ลสี่แล้วกัน <laughs> เบิ้ลแปด ทุเรศมาก เครื่องกระตุกกระตุกอะเนี่ย อ่ะ ไม่โดนตัดยังดี ผมรู้สึกว่ามันทอยหน่วงๆไงก็ไม่รู้อะ โหทอยโคตรกากอะตัวเนี้ย <laughs> ทอยเหี้ยมากอะ ดูดิ ทอยกากจริงนะตัวเนี้ย โอ้โห เบิ้ลหกได้ไงวะ ทอยสี่ชัดๆ บินด่วนก็ไม่ออก ตัวนี้ มันใหม่เกินไปป้ะมันเลยทอยมั่ว ทอยว่าวอ่ะ เออ เอาป้องกันไม่ออก เพย์ออฟดูดไม่ออก ผมไปไหนดีล่ะ ยังไงก็ไม่มีเมืองจบละ <coughs> ชักใยใส่เขาดีกว่า อืม หืม กูด้วยแฮะ แล้วถ้าผมตกนี่ สี่สิบล้านเลยนะเนี่ย อุ้ย อืม ณ จุดนี้เราชักใยใส่เขาไม่ได้ มัวแล้วกัน อืม ตกเจ็ดผมก็ได้ เกาะก็แพงนะอย่างเงี้ย ถึงขั้นขายเมืองฮะ ตกเกาะอะ เออเว้ย หลังๆหมวกออกดีเว้ย รู้สึกว่าเครื่องผมมันกระตุกวะเนี่ย <laughs> ชนะเลยฮะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเครื่องผมกระตุกมากเลยตอนนี้ อ่ะ ก็พอเล่นได้นะตัวนี้ แต่บินด่วนไม่ออกเลยนะ อ่ะ ก็ ลาก่อนครับ แค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย